เอาล่ะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ยังติดตามช่องนี้หรือยังไม่ติดตามมันด้วยนะครับผมนะ วันนี้อยู่กับผมเฮดิชิและในเกม Dead Alive นั่นเองครับผมSpirit Page เซิร์ฟลำลึกนั่นเองครับผมในเวอร์ชัน X7 นะ นะครับผม วันนี้จะมาอัปเดตนะครับผมว่า Dead Alive มีอะไรบ้างนะครับผม และมีเรื่องชี้แจงอยู่2เรื่องนะครับผม แต่ก่อนที่ไปรับชมเนื้อหาของคลิปกันเนี่ย ช่วยกดติดตามด้วยนะผมเพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปให้ผมนะ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนั่นเองนะครับผมกดให้หน่อยนะครับ ผมพอรู้อยู่นะว่าพวกคุณดูแต่พวกคุณไม่ติดตามเพราะงั้นติดตามด้วย มาเริ่มเนื้อหาที่1กันครับผม เนื้อหาที่1เนี่ย ก็คือ Dead Alive เนี่ย มีระบบใหม่แล้วครับผมไม่เชิงระบบใหม่หรอกแต่เป็นเนื้อเรื่องใหม่นะ ให้เราเล่นตามนี้นะผมนี่ เนื้อเรื่องเยอะเลยนะ แล้วก็มีให้เก็บคอยนะผม อันนี้ อะไรไม่รู้นะผมแต่ว่ามีตัวละครที่เราเช่ามั้ง ไม่รู้นะครับงงไปหมดเลย แล้วก็ระบบร้านค้าใหม่นะ มีซื้อคอย แต่ผมสงสัยมากเลยว่านี่คืออะไร มองไม่รู้เรื่องเลยนะผม อันนี้อัปเดตแค่นี้แหละครับ <laughs> ไม่น่ามีอะไรแล้วอ่ะเนี่ยอันนี้ก็เป็นให้ซื้อของธรรมดาครับผม อันนี้ก็เป็นที่สุ่มนะ ผมก็สุ่มไปแล้วล่ะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอัปเดตมั้งครับ อัปเดตอะไรไม่รู้แปลภาษาจีนไม่ออกนะ นี่เรามีแอปแปลอยู่นี่หว่า ไม่ใช่นี่ เรามีที่แปลอยู่นี่หว่า แปลเลยพวกคู่หู นะผม อะไรอะ เทศกาล งานกิจกรรม อ๋อ เป็นกิจกรรมใหม่ครับผม แต่ผมไม่รู้นะว่ามันแปลว่าอะไร บ้างนะผม เพราะว่า <laughs> มันแปลมั่วนะแปลไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะผม แต่ก็ดีกว่าเราแค่ไปแปลครับ เพราะว่าอันนั้นค่อนข้างลำบากนะ โอ้ นะครับผม อัปเดตต่อมาก็คือตู้มิโอะนั่นเองครับผม ตู้มิโอะเข้ามานะ ก็การันตีเท่าตัวละครตัวอื่นเลยครับผม นี่ มีปานด้วยนะ แต่ผมไม่สุ่มนะ <laughs> ไม่รู้จะเอามาทำอะไรนะผม แล้วก็นะผม เรื่องที่ผมจะมาชี้แจงอยู่2เรื่องนะผม คือ Dead Alive เนี่ย ผมอาจจะทำไม่บ่อยเท่าเมื่อก่อนแล้วนะครับ เพราะว่า มันเกมมันไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตนะครับ แต่ถ้ามีเมื่อไหร่ผมจะมาแน่นอน ผมมาอัปเดตแน่นอนครับผม จะมาไวทันใครเลยนะ ถ้าใครอยากให้ ผมเนี่ยอัปเดตไวๆก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ โอเค เข้าเรื่องต่อนะผม ก็ Dead Alive เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ทำต่อแล้วนะเพราะว่า มันแบบไม่มีคอนเทนต์นะผมแล้วสองเลยเนี่ยผมจะมี Discord แล้วนะ ใครอยากเล่น Discord ผมเนี่ยก็ เดี๋ยวกดเข้ามาดูที่ชุมชนนะผมแล้วจะพบว่าผมจะโพสต์ ลิงก์ Discord ไว้นะใครอยากเข้ามาก็เข้ามาได้ครับเข้ามาแล้วแนะนำตัวด้วยนะจะมีห้องแนะนำตัวบอกอยู่นะผมแล้วผมจะมอบยศให้เลยนะโอเคนะครับก็คิดแค่นี้แหละครับคลิปเพราะว่า <laughs> อัปเดตไม่มีอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรกันแล้วผม เอาเป็นว่าปิดคลิปก่อนนะครับผมใครดูถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วกด ไลค์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมโชคดีครับ
ครั้งแรกที่ได้เห็นใจมันก็เกรงแทบเป็นตะคริว ร่างกายเริ่มวิววิวมันแทบจะปลิวล่องลอยไป